ช่วงติวรักเต็มร้อยสนับสนุนโดยยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย
คุณผู้ชมครับติวรักเต็มร้อยในค่ำคืนนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่ามันอย่างแน่นอนครับผมเห็นคำถามทั้ง3คำถามแล้วตื่นเต้นแทน
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมทางบ้านแต่ละท่านก็ตามนะครับใครก็ตามตอนนี้อาจจะแบบว่าหนักอกหนักใจเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ลงล็อกไม่ต้องห่วงครับสามารถได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เพราะเราอยู่กับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่รอช้ามาเริ่มที่สายแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณปลา
คุณหมอคะดิฉันมีคำถามจะถามค่ะคบแฟนมา2
ค่ะ
ปีแล้วอะค่ะตั้งแต่ต้นปีมาก็ขอมีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังอะค่ะ
อืม อืม
ก็มีโครงการว่าจะแต่งงานกันแต่ทีนี้หนูก็หนักใจว่าถ้าเป็นอย่างนี้หนูจะเลิกหรือว่าจะรักต่อดีอะคะ
แล้วที่ผ่านมาทำไงอะคะ ตอบกลับไปว่ายังไง หรือว่า
ก
ยอมไม่ยอ็มยังไงคะ
ปฏิเสธดีๆแต่ว่าก็ทำให้ทะเลาะกันทุกครั้งอะค่ะเขาบอกว่าอยากลองอะค่ะแต่หนูกลัวเขาเบี่ยงเบนทางเพศอะค่ะ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่าเนี่ยมันคงจะต้องมีอีกหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นว่าเห็นผู้ชายแล้วเขามีอารมณ์ทางเพศด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ครับ
ค่ะ
เขามีจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยกับผู้ชายด้วยหรือเปล่านะคะนี่คงดูเรื่องนี้อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของว่าจะประตูหน้าประตูหลังเนี่ยมันถือว่าถ้าเข้ากันได้ดีกับคู่เนี่ยเราก็ไม่ทำอะไรไม่ถือว่าผิดปกติอะไร
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรสนิยมของคุณไป
ถ้าฝ่ายหญิงไม่ยินยอมพร้อมใจก็ไม่ได้ถือเป็นเรื่องผิดใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
คะคือคุณผู้ชายนี่เรียกว่าเป็นปกติเลยที่เรียกว่า ว่างๆก็เปิดดูนะคะว่าคนอื่นเขา
อย่ามองมาทางนี้สิครับ
เดี๋ยวนี้สื่อก็เยอะ
<laughs> ดูผู้ชายผู้ช
อ๋อครับ
สื่อหนังโป๊หนังสือโป๊อะไรต่างๆมันก็มีภาพพวกนี้ด้วย
ายทั่วๆไป ใช่นะคะดูตัวอย่างดูกิจกรรมดูอะไรอย่างเงี้ยมากมายผู้ชายส่วนใหญ่จะอยากลอง
ค่ะ อืม จริงๆถ้ามีอะไรกันทางประตูหลังแล้วเนี่ยอันตรายหรือเปล่าส่งผลอะไรต่อสุขภาพด้วยหรือเปล่า
ความสะอาดความสกปรกนะคะเรื่องของการที่มีสารหล่อลื่นเรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยมีปัญหาแน่นอนถ้าเกิดว่าดูแลได้ไม่ดีอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ครับ
ว่า ระหว่างทำกิจกรรมมีทั้งหน้าทั้งหลังสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเชื้อโรคจากข้างหลังมาข้างหน้าแน่นอน
ค่ะค่ะ
ถ้ารับไม่ได้จริงๆก็ต้องหาทางเลือกอื่น
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วการที่จะกระตุ้นอะไรแปลกๆใหม่ๆในชีวิตมันมีมากมายหลายอย่าง
เบี่ยงเบนความสนใจไป
ไปใช้อย่างอื่นได้หรือเปล่าเช่นแต่งชุดคอสเพลย์แปลกๆไปเลย
ค่ะ ค่ะ
หาสถานที่แปลกๆหาอะไรอย่างอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิด
ค่ะ
ความหวือหวาอย่างอื่นที่เราทั้งคู่รับได้คือเราอย่าไปตำหนิเขาว่าอุ้ย คิดอย่างนี้เนี่ยผิดปกติหรือเปล่า
อืม
โรคจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่าไปตำหนิเขานะคะพูดถึงแค่ว่ากับตัวเองว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับมันอะไรยังไงแล้วก็ให้ทางเลือกอื่นๆไปถ้าเกิดว่าเขาหงุดหงิดกลับมาก็มุกผู้หญิงล่ะค่ะก็อ้อนไปอ้อนไปแล้วก็อย่างที่ว่าบางทีก็ต้องวางแผน
ค่ะ
มีช้อยส์อื่นในชีวิตนิดนึงแล้วก็
ค่ะ
เอาช้อยอื่นแจกให้ไปอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วถ้าคิดว่าสุดท้ายมันไม่โอเคจริงๆก็คงต้องกลับมาคิดอีกทีนึงว่าเอ๊ะแล้วเราจะเดินก้าวต่อไปยังไงเพราะชีวิตมันก็ยังอีกต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะจะใช้เหตุผลคุยกันค่ะ
ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้าสู่คำถามอีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook ดีกว่านะครับ อยากทราบครับคือว่าเป็นญาติกันรักกันได้ไหมคะ เพราะว่าดิฉันกับญาติเรารักกัน
อืม
ดิฉันเนี่ยรู้มันผิดค่ะแต่ก็ห้ามความรักไม่ได้อยากปรึกษา
ค่ะ อืม
ถ้าผู้ใหญ่รู้แล้วบอกให้เราเลิกกันเนี่ย เราทั้งคู่ควรจะทำอย่างไร เราสองคนเลิกกันไม่ได้เพราะรักกันมากจริงๆค่ะหนูเครียดมากๆเลย
ถ้าสังคมจริงๆเนี่ย คงรู้สึกว่ามันแปลกแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันผิดคือเพราะว่าถ้าเกิดเขาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
เขาวางตัวเหมาะสมอะคือเรียกว่าเขาก็ทำตัวปกติทำตัวมีคุณค่าในสังคมมีประโยชน์ในสังคมเนี่ยการที่จะถูกตำหนิอะไรมากๆนี้มันไม่มีหรอกแต่ที่เป็นห่วงมากคือยิ่งใกล้กันเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีแนวโน้มของลูกที่มีความผิดปกติเนี่ยเกิดขึ้นได้สูงคือเวลาเราจะมีลักษณะออกมาได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ โครโมโซม2แท่งอย่างนี้คู่กันมันก็จะมีแท่งที่มันเด่นกับแท่งที่มันด้อยเด่นมันก็จะออกด้อยมันก็จะไม่ออก
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถ้าเกิดเป็นญาติกันเนี่ยมันก็จะลำบากตรงที่มันดันมียีนผิดปกติหรือยีนด้อยเนี่ยคล้ายๆกัน ทีนี้พอมาจับคู่กันปุ๊บมันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหา
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่กับสายเลือดอื่นที่ไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์เดียวกันเนี่ยมันโอกาสที่จะมาเจอสิ่งผิดปกติเดียวกันเนี่ยมันจะน้อย
อ๋อ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งคือต้องยอมรับก่อนว่ามันมีโอกาสเสี่ยงต่อลูกของเรา
ค่ะ
สองคือการตัดสินใจตรงนี้มันก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละคู่ว่าถ้าเลือกที่จะยังอยู่ด้วยกันเลือกด้วยวิธีไหนโอเคที่สุดบางคนโอเคที่สุดก็คือ พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายขอแค่อย่าแต่งงานกันอย่าประเจิดประเจ้อหรือบางคนก็คือเรียกว่าไม่เอาจะอยู่ด้วยกันคุณก็แยกออกไปให้ไม่ต้องเป็นสังคมที่รับรู้อะไรมากมายรู้กันแค่เราสองคนอะไรคล้ายๆอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่
เอาละค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามนะคะเป็นคำถามส่งเข้ามาถามคุณหมอจากทาง
ค่ะ
Facebook ค่ะ เพื่อนของดิฉันอายุ 29 ปีค่ะเพิ่งแต่งงานมาได้ 1 ปีกับสามีซึ่งเป็นเพื่อนกันมาก่อนตอนนี้ทั้งคู่วางแผนจะมีลูกกันแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยชอบเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ค่ะแล้วก็บอกว่าเธอไม่เก่งเรื่องนี้เลยนะคะจะมีเพศสัมพันธ์กับสามีเฉพาะช่วงที่คิดว่าตัวเองไข่ตกเท่านั้นแต่ช่วงเวลาอื่นจะไม่อยากมีความสัมพันธ์เลยค่ะพอสามีมาสะกิดเธอก็จะสะบัดหนีอัตโนมัติเลยนะคะเพื่อนดิฉันกลัวว่าถ้าไม่ค่อยตอบสนองความต้องการของสามีอาจทำให้สามีนอกกายนอกใจจะต้องทำยังไงดีคะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยการที่พร้อมกับเรื่องของเซ็กเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะใช่ไหมคะผู้ชายนี่เรียกว่าอย่างคนไข้ก็บอกเลยว่าสามีบอกเลยว่า ถ้าฉันหลับไปแล้วแต่เธอต้องการเธอสะกิดปลุกฉันได้เสมอนะ
โอ้โฮกระตุ้น
อืม
เออ
ง่ายมากสำหรับเพศชาย
ใช่คือไม่ว่าฉันจะไม่สบายไม่ว่าฉันจะยังไงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือฉันได้ตลอดเวลา
ผมเป็นคนคนนั้นครับ
ค่ะพร้อมเสมอรวมถึงผู้ชายหลายๆคนด้วย
<laughs>
ครับ
อา
ค่ะแล้วถ้าเป็นฝ่ายหญิงบ้างล่ะคะ
โอ๊ยมันต้องพร้อมนิดหนึ่งส่วนใหญ่นะไม่ง่วงไม่หิวไม่เครียด
ค่ะ ต้องพร้อมทุกเรื่อง
ไม่เหนื่อย
อะไรไม่เหนื่อยทุก
ครับ
ค่ะ
อย่างเนี่ยมันถึงจะลงตัวได้คือชีวิตครอบครัวเนี่ยมันคงต้องประกอบไปด้วยหลายๆอย่าง เหมือนเรากินข้าวอย่างเงี้ยนะคะคือถ้ามีทั้งของคาวของหวานหลากหลายอย่างเงี้ย
ค่ะ ครบรส
อาหารมื้อนั้นมันก็อร่อยดี
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะแต่ถ้ามันไม่มีของหวาน
อืม
มันก็ไม่ถึงกับแย่หรอกมันก็พออยู่ได้แต่มันก็อยากกินของหวานอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการมีเซ็กส์มันก็สำคัญกับ ชีวิตคู่โดยเฉพาะผู้ชาย
โอ้ ครับ ใช่ถ้า
ค่ะ
<chuckles> อันนี้มันสำคัญ
เกิด อย่างงี้นี่สำหรับผู้ชายนี่เหมือนกับว่ากินข้าวเปล่าอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยนะครับ
อารมณ์นั้น
โอ้โฮจืดชืด
ครับ
ใช่
ตัดกับข้าวตัดของหวานตัดออกหมดเลยครับ
สุดๆค่ะ
ถูกต้องใช่ตอนนี้ไม่รู้ทะเลาะกันมากน้อยขนาดไหนถ้าผู้ชายยังยอมอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเขาเป็นสามีที่ดีมากแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
จึงต้องให้เข้าใจก่อนนะคะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ชายอันที่สองพอมีทัศนคติที่เข้าใจเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็กลับมาจัดการตัวเอง เหลือพลังงานกลับบ้านบ้าง
อือฮึ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบชีวิตนี้ทุ่มเทกับงานจนสุดชีวิตจิตใจกลับมาบ้านนี่ก็ไม่เหลือเรี่ยวเหลือหรือว่ากลับมาก็ยังต้องมาทำงานบ้านทำกับข้าวอะไร
หมดแรง
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคือของพวกนี้บางทีอะไรที่มันบ้านรกนิดหน่อยแต่ยอมมีเซ็กเอาไหม
ดีเอาครับ
อืม
เอานะ
รกรกมากแต่ยอมมีเซ็กซ์โอเค
เออ
โอ้โฮ
ครับ
ใช่แต่บางทีเนี่ยค่ะแต่บางทีผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าการที่ไม่ดูแลบ้านให้ดีต่างหากล่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่
อืม
คือการที่เป็นแม่บ้านที่ไม่ดีอะ
กว่า ละเลย
อื
อา
ม
พอมีแรงเพิ่มขึ้นจิตใจแจ่มใสขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
พวกเนี้ยส่วนใหญ่ผู้หญิงมันมาเองอยู่แล้ว
อืม
นะคะเพียงแต่อาจจะยังไม่ได้มามากอย่างที่สามีต้องการแต่อย่างน้อยดีขึ้นก็ดีถือว่าดีแล้ว
ค่ะ
ครับ
อื
อะนะคะก็เป็นจุดเริ่มที่ดีแล้วก็ต้องลองดู
ม
ก็ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญคุณหมอขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมของเรานะคะใครที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะจะได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์ใหญ่ไหมไปอ่านกันเลยค่ะ
ก่อนจากลากันในค่ำคืนนี้ครับต้องขอขอบคุณโรงแรมเอเชียครับสวยหรูเก๋ติดรถไฟฟ้าราชเทวีครับ
รวมถึงเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆค่ะจาก Expression ในเซ็นทรัลนะคะรองเท้าจากมาดามฟลามิงโกแล้วก็เครื่องประดับแอปเบลเฮาส์ด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
คุณนายค่ะสวัสดีครับ
เราอยู่ครองรักกันมานานถ้อยทีถ้อยอาศัยทนุถนอมน้ำใจกันอย่าด่าทอกันความเป็นสามีภรรยามันก็ยังคงอยู่ขอให้เข้าใจซึ่งกันและกันให้อภัยกันนะครับแล้วก็รู้จักคำว่าขอโทษ